Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม เปิดเติมเกมใหม่ Blood Strike ในราคาสุดคุ้ม ถูกกว่าเติมเองแน่นอน สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์ พร้อมบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม Blood Strike บนเว็บ ซื้อแพ็กเกจที่ร่วมรายการ รับเลยเหรียญ Richman Coin ใช้แทนส่วนลด พร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ยิ่งเติมยิ่งลดแบบนี้ต้อง Richman Shop เท่านั้น
สวัสดีครับทุกคนเดี๋ยววันนี้ผมมารีวิว Vector นะครับ ซึ่งของแต่งก็ไม่มีอะไรมากนะ ลำกล้องนะครับ เอส อาร์ เอส นะครับผม แล้วก็ด้ามจับแนวตั้งเพิ่มความยาวนะครับ scope ไม่ได้ใช้นะครับ ท้ายปืนก็เป็น ยู อาร์ บี นะ ไอ้ ยู บี อาร์ ส่วนกระสุนก็เป็น หกสิบ นัดนะครับ อันนี้ก็เป็น skin ที่เพิ่งได้มาใหม่ๆเลย ถ้าเราไม่ใส่ลายพรางมันก็จะเป็นประมาณนี้ ยังไงเอ้ถ้าเราใส่ลายพรางก็ นี่ดีกว่า สีแดงดีกว่าเข้มๆหน่อย ดุเดือด โอเค เดี๋ยวเราไปดูในเกมนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เข้ามาในเกมแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะต้องรีบฟาร์มก่อน หาปืนก่อน แล้วผมต้องไปช่วยเพื่อนก่อนครับ ตอนนี้เพื่อนต้องการกำลังเสริมแน่นอน ตัวนี้ไปก่อน หนึ่งตัว ไอ้ยา ไอ้ยา มันมีชุบ มันมีชุบ รู้สึกว่ามีตัวนี้ตัวตัวหนึ่งปะ มาตายแล้วเหรอ โอเค ผมซื้อ Vector ก่อน มา กระสุนน่าจะพอ พอแหละ ผมขึ้นไปช่วยเพื่อนนะ เติมกระสุน เอ อาร์ แป๊บนะครับ กระสุนปืน ข้างล่าง อืม นี่แหละ นี่แหละ อ้าวโดนลาดเหรอ บนหัว ไป ต่อเลยครับ อุ้ยมันโคตรแรง โคตรรัว เร็วแรงทะลุนรก หมดแล้ว โหลดเอาก่อน ไอ้ปุ่มมันก็ชอบค้างเหลือเกินนะ เอา เอ็ม ซี เอ็กซ์ อืมตรงไหนตรงไหนเจอละ
Luna, you've got this. Enemy spotted. Reloading.
เดี๋ยวไปหาเองไม่ต้องมา
Mega kill!
หมดแล้วเหรอ หมดยัง หมดยัง เฮ้ย มีด้วยเหรอตรงนั้น อะ
Luna, you've got this.
เย้ย
Enemy spotted.
โอ้โห อยากเอา
Reloading. Unstoppable!
ไม่คนน้อยจัง เดี๋ยวอยู่นู่นหมดเลย ไปนู่นดีกว่า เยอะแยะมากมายจุดนี้ นะใครกำลังหาปืนเล่นก็ลองเล่นดูนะ โกงเหมือนกัน รูดทีหาย รูดทีหายอ่ะ แล้วยิงให้โดนด้วยนะ ยิงไม่โดนก็คือแบบว่าเสียเปล่าเลย แต่มันปรับใหม่มันแบบดีขึ้นมากเลยนะ ถ้าเป็นแบบตอนแรกนี่คือแบบว่า โอ้โห โคตรกาก
Luna, you've got this.
นะ เท่ๆเลย อยู่ไหนอะ อยู่ข้างล่าง ไม่มี ตรงนู้นมีคนซื้อโหลดเอาท์ อ๋อ อะไรครับเนี่ย <laughs> โอ้ มันพาแบบว่ามัน มันวิ่งหลอนหมดแล้วเนี่ย มันพาจนวิ่งหลอนไปหมดแล้ว ปุ่มมันชอบค้างอะเวลาวิ่งอะ แล้วมันแบบว่าเราจะหันซ้ายแล้วแบบมันค้างขวา
Mega kill!
ไม่รู้เป็นที่อะไร จำไว้ก่อน ตรงนู้นตัวหนึ่ง ไปตีหนึ่ง เดี๋ยวเราไปแก้แค้นนะ สกิลอะไรนะ
Weapon here. Enemy spotted. Reloading.
อันนี้ก่อน หนึ่งตัว
Luna, you've got this. Reloading. Weapon here.
เฮ้ย
Spotted. Reloading.
อะไร ทำอะไร
Weapon here.
แมวอะ ปืนนี้ มันเล่นยากยาก กว่าจะขึ้นตะโขบ กว่าจะยิง โอ้โห เดี๋ยวเขายิงตาย ฆ่ามันเพื่อน
Luna, you've got this. Enemy hit.
มานี่ก่อนเลย
Reloading.
หนึ่งตัว
Enemy spotted.
มานี่ เมื่อกี้ยิงเราใช่ไหม
Luna, you've got.
ลงมา ตรงโน้นหนึ่งตัว มาช่วยแล้ว เฮ้ย
Reloading.
เป้าค้าง ลากไม่ไป
Luna, you've got this.
หมดยัง หมดยัง หนึ่งตัว ข้างบนมีไหม มีมี
Spotted. Enemy. Luna, you've got this.
แตก มาแล้ว นู่นไงข้างหน้า
Enemy spotted.
ซื้อศูนย์นอน
Luna, you enemy spotted.
เฮ้ย
Enemy spotted. Reloading.
ข้างหลังเพื่อน ข้างหลัง
Wicked sick!
อ้าว no เอ้า นี่แน่
One less
ยิงไม่โดน <laughs> แรงแรงลองเล่นดูทุกคน เฮ้ย มัน มันปรับใหม่มาโคตรมันเลย Vector เนี่ย ลองดูครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม